แดงแบบนี้ไงเนี่ย
อันนี้ให้คุณผู้ชมทายค่ะว่าเขาชื่อว่าอะไร อันนี้เขาสวยมากคุณผู้ชมความแปลกของเขาหนูมาให้ดูข้างหลังเขานะ นี่สีเขาแดงมาถึงข้างหลังเลยค่ะคุณผู้ชม ชื่อว่าอะไรนะพี่
ขุนขจรเดช
ขุนขจรเดชนะคะคุณผู้ชมเป็น
ครับผมเขาจะคล้ายๆนางเสือดาว
ไม้เก่าเหรอพี่ไก่
ไม้เก่าครับ
เป็นไม้เก่านะคะ แต่เขาเหมือนนางเสือดาวนะ แต่ไม่ใช่นะคะ
นางเสือดาวขอบใบเขาจะเป็นไม่มีสีแดง
อ๋อ
ขอบใบก็จะเป็นสีเขียวธรรมดาอันนี้ขอบใบก็จะเป็นสีแดง
อ๋อเหรอ
นะฮะ
สวยอ่ะ
แล้วก็ เม็ดแดงๆเนี่ยของนางเสือดาวก็จะใหญ่กว่า
อ
อันนี้เม็ดจะเล็กกืว่า
ม อืมอืม
เนี่ย
อื
ไม้โบราณไม่ค่อยเจอ
ม อืมอืมสวยสวย อันเนี้ยพี่ไก่
อันนี้ไอ้นั่นไอ้อะไรอ่ะเดี๋ยวก่อนมีทอง
อืมนี่เขาชื่อว่ามีทอง
ไม้ใหม่
สวยมาก สีเหลืองเลยนะ สมชื่อเขาเลยนะพี่ไก่นะ ดู มีทอง อันไป
ไม่มีครับ
มาต่อ EP 2เลย อันนี้พี่ไก่
มหาพลครับ
อันนี้เขาชื่อว่ามหาพล ความสวยงามของเขาสวยมาก ถ้าใครอยากได้นะคะ
เป็นไม้ป้ายแดง
ถ้าใครอยากได้หนูทิ้งเบอร์โทรศัพท์ไว้โทรสอบถามพี่เขาเองนะ หรือจะเข้ามาดูก็ได้ หรือจะมารับไปขายก็ได้นะคะ คุณผู้ชม เพราะว่าเยอะมากเข้ามาดูได้นะคะ เข้ามาดูได้ ชื่อว่าพี่อนิรุธนะคะ เดี๋ยวหนูจะทิ้งเบอร์โทรศัพท์ไว้ตรงหัวคลิปนะ คนไหนอยากได้นะ เยอะมากค่ะ คุณผู้ชมไม่ผิดหวัง เนี่ยพี่ไก่อันนี้อะไรอ่ะ
อันนี้ไอเทวกรรมรังรัก
โอ้ เป็นสีชมพูอย่างนี้เลยเหรอ
นะอันนี้มันด่างแต่ด่างน้อยครับเนี่ยด่างแต่ด่างน้อย ถ้าด่างเยอะยังต้นเล็กอยู่ยังไม่ใหญ่
เขาว่ามันแผงมาจาก
อสงไขยอะ
อสงไขย
ฮะ
นี่
ก็อสงไขยก็มาแผงมาจากไอ้นี่ฮะ
อะไรอ่ะ
แล้วกัน อสงไขยแผงมาจากอะไรเอ่ยจำไม่ได้
อันนี้เขาชื่อว่าเทวกรรมรังรักนะคะ อันนี้แผงมาจากอสงไขย ก็พอแผงมาเขาเลยมาตั้งเป็น เทวกรรมรังรักนะคะ คุณผู้ชม แต่สวยดูดิ กัดสีของเขาสวย
เขาจะด่างนะครับแต่ถ้าอันนี้จะด่างน้อย
อืม
เนี่ยจะด่างน้อย
อืม
ถ้าด่างเยอะต้นมันยังไม่ใหญ่ต้นอย่างเนี้ยเขาจะด่างเนี่ย
อืม อืม เขาบอกว่าเนี่ย ถ้ามันด่างนะ ราคามันจะสูงมากกว่านี้อีกนะคะ คุณผู้ชม
ใช่
ดูบอนสีแต่ละอันแต่ละอัน
ไอยเลศ นี่ไอยเลศ
อันนี้ไอยเลศนะคะ ใบใหญ่มากค่ะ คุณผู้ชม ใบใหญ่จริงๆดูดิ แต่สวยนะ พี่ ไก่เนาะหวานสีหวานเลย
เขาจะคล้ายๆศิลาไอ้พวกศิลาหุ้มทองคล้ายๆพวกนั้น
ดูดิแล้วฟอร์มเขาใหญ่มาก คุณผู้ชม ฟอร์มใหญ่จริงๆ แล้วหลากหลายมาก ดูดิ ดูทั้งวันไม่เบื่อเลย อันนี้พี่
นี่ไก่ทอง
ใช่เหรอ
นี่ไม่วิชุดา
อ๋อ นางวิชุดาเหรอ
นางวิชุดา
นี่นางวิชุดา มันมีนางวิชุดากับนางสุชาดาใช่ไหม
ใช่ครับสุชาดาจะเป็นสีชมพู
เนี่ยค่ะ คุณผู้ชมดูดิ แต่ละอันสวยมาก อันเนี้ย ไก่
โอ้ย เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง นี่เจ้าหญิง
เหรอ
เจ้าหญิงแผง
อ๋อ อันนี้พี่เขาบอกว่าเจ้าหญิงแผงนะคะ คุณผู้ชม
เจ้าหญิงแผงครับแผง
แต่มันสวยมากคุณผู้ชมดูดิ
เขาแผงธรรมดาก็จะแดงนะครับ
นี่มาดูไฮไลท์อันนี้ อันนี้เป็นสีเหลืองทองเลยค่ะคุณผู้ชมดูสวยมากอันนี้
สาววาลิน
สาววารินอันเนี้ย <laughs> สวยมากคุณผู้ชมดูมันเป็นสีเหลืองทองเลยนะคะคุณผู้ชมค่ะ
อันนี้ณเมืองนนท์ อันนี้เศรษฐีเมืองเลย
อันนี้เขาเรียกว่าณเมืองนนท์นะคะคุณผู้ชมคือบอนพี่เขาอ่ะคือมันมีเป็น200-300ชื่อเลยแล้วก็มีเป็นพันๆต้นเลยนะคะคุณผู้ชมดูแต่ละอันสวยมาก สวยจริงๆพี่ไก่นี่ต้นใหญ่ๆเนี่ย
นั่นเป็นลูกไม้
อ๋ออันนี้เป็นลูกไม้
ลูกไม้คาดบางแก้วเอ้ยลูกไม้นี่ศิลาหุ้มทอง
อันนี้ลูกไม้ศิลาหุ้มทองสวยมากคุณผู้ชมดูดิ ดูลูกไม้
ลูกไม้
เดี๋ยวพี่ไก่ผักมังงั้นแหละผักมังงั้นนะหนูถ่ายรูปแป๊บ
อ๋อนี่ลูกไม้งามวงวานกับหนองคาย
ไหน
ตัวนี้ครับ
อ๋อ
งามวงวานกับหนองคาย
อันนี้พี่เขาบอกว่า นามวงวานกับ
งาม
งามวงวานกับ
หนองคายฮะฝัก
หนองคาย มาผสมกันได้ตัวนี้นะคะ
ฮะแม่งามวงวานฝักเกสรตัวผู้หนองคายฮะ
เนาะ สวยมากสวยมากและแดงแจ๋เนี่ยพี่
แดงแจ๋นี่เป็นอะไรจำไม่ได้แล้วโอ้ย ไม้มัน อันนี้มันนานแล้ว
ใบมันเป็นหยักๆเลย
ชม พูสิริ
อ๋อเขาว่าชมพูสิรินะคะ
แต่ใบมันแดง
ใบมันเป็นหยักๆแบบนี้เลยคุณผู้ชมดูดิความสวยของเขาสวยมากอันนี้สวยมากดู
เป็น
สวยจริงค่ะ โอ้งามมากเลยเนี่ย
ริ้วๆ ไหนฮะ
อันเนี้ย
อันนี้เนี่ยผมวิมานครับ
อันนี้เป็นพรหมพิมานนะคะโอ้พี่ไก่มันเป็นอย่างนี้หรือมันด่างหรือมันป้ายหรือมันยังไง
ป้ายครับป้ายผมวิมานเป็นไม้ป้ายมันอยู่
อ๋อพี่เขาบอกว่า
ในตับเดียวกับพวกอักษรสวรรค์ชายชนพวกนี้
สวยมากดูดิคุณผู้ชมค่ะ สมชื่อเขาเลยเนาะนี่ แต่ละอันแล้วก็เยอะมากค่ะพี่เขามีเป็นสิบสิบตู้นะคะคุณผู้ชมอยากได้นี่
เนี่ยพี่ไก่ นั้นในอสงไขยฮะ
อ๋อมันป้ายเนาะ
ป้ายแล้วก็ตรงสีขาวจะเป็นสีชมพูถ้าโดนแดดจัด
อันนี้อสงไขยนะคะคุณผู้ชมแต่สวยมากดูดิ พี่เขาบอกว่าไม่ค่อยโดนแดดนะถ้าโดนแดดตรงนี้เขาจะเป็นสีชมพูแล้วเขาด่างด้วยนะคะคุณผู้ชมดู
เป็นไม้ป้ายอสงไขย
พี่ไก่อันเนี้ยเหมือนกันเหรอ
ใช่ครับอันนั้นก็อสงไขยครับ
อ๋อนี่ก็เอาส่งไข่เหมือนกันสวยมาก
เล็กๆเขาจะไม่มีสีขาวจะป้ายเขียวไงครับ แต่ใบแรกๆยังอยู่
นี่บอนของพี่เขาคุณผู้ชมดูดิ
อันนี้ไอ้นี่ไอ้
อะไรอ่ะ
นารีบุรพา
นาลีบุรพาโอ้
เนี่ยสองต้นเนี้ยนารีบุรพา
หรอ ม
ป้ายฮาร์ปด่างฮาร์ปัเลยป้ายฮาร์ป
น อันนี้เขาเป็นธาตุบางแก้วแต่ต้นใหญ่มากคุณผู้ชมดูดิ ต้นใหญ่มากแล้วก็สวยมากดู
อันนี้สมบัติสยามเนี่ยไปป้ายเนี่ย
ฟอร์มใหญ่จริง นะ เนี่ยนะ
ฮะสมบัติสยาม
อันนี้เขาเรียกว่าสมบัติสยามโอ้มันสวยจังเลยอะ ดูอันเนี้ยพี่ไก่
อันนี้เพชรอันนี้ชินชรครับ
อ๋ออันนี้เขาเรียกว่าชินบัญชรสวยมากคุณผู้ชมดูดิ นี่ดูฟอร์มใหญ่มากดู
นี่ชินบัญชรจะมีสองหน้ามีหน้าน้ำตาลกับหน้าชมพู
อันนี้พี่
อันนี้เพชรสุวรรณโชติ
อันนี้เพชรสุวรรณโชติรู้สึกว่าเขาจะด่างด้วยนะคุณผู้ชม
เนี่ยจะด่างนี้เลย ด่างครับด่าง
ดูดิ โอ้
ด่าง
บอนสีมันจะสวยตรงที่มันด่างเนี่ยนะพี่ไก่เนาะ
อันนี้ชมพูพานของเมือง
อ๋อชมพูพานคลองเมืองนะคะคุณผู้ชมดู
ตามพุทธประวัตินะ
อ๋อด่างชมพูเลย
ฮะกระบี่ในร้อยครับ
โอ้ อันนี้เขาเรียกว่ากระบี่ในร้อยด่างนะคะคุณผู้ชมดูดิ ด่างป้ายเลยนะเนี่ยดูดิ
อันนี้ เวทมรกต
สวยมาก ฮะ
เวทมรกต
อันนี้เขาเรียกว่าเวทมรกตโอ้สวยจัง มันเป็นด่างเหรอ
ด่างครับ
อ๋อ
ไม้ด่างเวทมรกตเป็นไม้ด่างเขาจะด่างเขียวแล้วก็ด่างออก เขียวอ่อนเขาถึงเรียกเวทมรกต
อ๋อสวย
อันนี้มงคลปฐม
ไหนอ่ะ โอ้โหอันนี้เขาชื่อว่ามงคลปฐมนะคะ ไม้ของพี่ไก่รู้สึกมันจะป้ายแทบจะทั้งนั้นเลยนะเนี่ย
เนี่ย ม
ต้นเดียวกันเหรอ
งคลปฐมเหมือนกัน
อ๋อ สวยอ่ะชื่อว่าพญาจักรีอันนี้เป็นไม้ป้ายนะคะคุณผู้ชม
ไม้เก่าไม้ป้าย
ไม้เก่าไม้ป้ายเลยนะคะเนี่ยดูดิอันตู้เนี้ยของพี่เขาเนี่ยคือพี่เขาจะเอาไว้ผ่าหัวทั้งนั้นเลยอันนี้เป็นแม่พันธุ์หมดเลยนะคะ นี่สวยๆเลยเป็นแม่พันธุ์หมดเลยดู สวยๆเลย
อ๋อนี่เพชรเมืองนนท์
ไหน
ด่าง เพชรเมืองนนท์ด่าง
อันนี้เขาเรียกว่าเพชรเมืองนนท์ด่างนะคะเนี่ยดูสวยงาม สวยมากดู
สีชมพูเนี่ยชลบุรี
อ๋ออันนี้เขาเรียกว่าชลบุรีนะคะเนี่ยฟอร์มใหญ่มากคุณผู้ชมดูดิ ชลบุรีฟอร์มใหญ่มากๆเลยดูสูงด้วย นี่งามมากค่ะคุณผู้ชม ดูค่ะ
คนละครึ่ง
หลังจากที่พามาชมบอนสีสวยๆแล้วนะคะถ้าอยากได้บอนสีโทรมาสอบถามได้นะคะหนูทิ้งเบอร์โทรศัพท์ไว้ตรงหัวคลิปนะคะคุณผู้ชมถ้าใครชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หนูหน่อยช่องขยันเที่ยว Channel นะคะสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนไว้เจอกันคลิปหน้านะคะคุณผู้ชมค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะเจอกันคลิปหน้านะคะ